ไข่กินแล้วอย่าทิ้งเปลือกไข่นะครับ แบบนี้นะ สามารถนำมาทำประโยชน์ได้นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการปลูกพริกกับเปลือกไข่นะ เรานำเม็ดพริกที่มันร่วงนะครับ นำมาเพาะขยายพันธุ์ ใส่ในเปลือกไข่แบบนี้เลยนะครับ นี่ตอกไปครึ่งหนึ่งนะครับ ใส่อย่างละเม็ดนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ สมบูรณ์มาก ไม่ต้องมีอาหารเสริมเลย พอต้นของโตเต็มที่นะครับ ก็นำมาใส่กระถางชุดใหญ่หรือเป็นขวดแก้วแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่เห็นไหม ต้นสมบูรณ์มาก ไม่มีโรคไม่มีแมลงเลย นี่ หลังจากนั้นนำมาใส่กระถางนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 10-20 วันก็จะได้แบบนี้เลย 30 กว่าวันจะได้แบบนี้นะครับ 40-50 วันจะได้ต้นพริกที่สมบูรณ์แบบนี้เลย เนี่ย เห็นไหม ไปทำตามกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามฮีโร่สุรินทร์ด้วยนะครับ